Top 5 Wrestling วันนี้ขอเสนอตอน 5 อันดับคู่อาฆาตใน WWE 5 อันดับนี้จะมีคู่ไหนกันบ้าง โปรดติดตามชมกันได้เลยนะครับผม มาเริ่มกับคู่แรกก่อนนะครับ กับอันดับ 5 ระหว่างฮองโฮแกนกับมาโชแมนแลนดี้ซาเวจคู่อาฆาตในช่วงต้นในช่วงกลางๆยุค 80 นะครับ สองคนนี้ตีกันไม่รู้กี่ครั้งนะครับ ก็ออกมาดีทุกครั้งไม่น่าเบื่อเลยนะครับ โดยในยุคนั้นฮองโฮแกนจะเป็นเบอร์หนึ่งในตัวดี ส่วนมาโชแมนก็จะเป็นเบอร์หนึ่งในคราบของตัวโกงนะครับ ไอ้คนดีก็ดีเลย ส่วนไอ้คนเลวก็เลวซะ แต่ก็เป็นสีสันนะครับในช่วงยุค 80 สองคนนี้จึงมาอยู่ในอันดับที่ 5 นะครับของโฮแกนกับมาโชแมน แล้วก็มาต่อที่อันดับที่ 4 นะครับ ชอนไมเคิลกับคิปแมนเบรทฮาร์ตนะครับ 2S ของ WWE ที่ถ้าได้เจอกันเมื่อไหร่ รับรองว่าแมตช์คุณภาพทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ Iron Man 60 นาที หรือแมตช์ไต่บันได หรือจะเป็นแมตช์ที่อื้อฉาวกันในตอนศึก Survivor Series ในปี 97 ก็ในช่วงปลายๆยุค 90 เรียกว่า 2 คนนี้จะเป็นคู่อาฆาตกันโดยตลอดนะครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะกันบ้าง ก็เรียกได้ว่ามันจริงๆนะครับ กับอันดับที่ 4 ชอนไมเคิลกับเบรทฮาร์ตนะครับ มาต่อกับอันดับ 3 กันเลย มากับอันดับที่ 3 นะครับ กับศึกสายเลือดเชื้อสายเม็กซิกัน ระหว่างเอ็ดดี้เกเรโรผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว กับจอมหึงหาวอย่างเรมิสติโอ โดยคู่นี้เจอกันหลายครั้งหลายคราตั้งแต่สมัย WCW นู่นหลายต่อหลายปีจนมา WWE ทั้งคู่ก็ยังมาตีกันอยู่เหมือนเดิม แต่ใน WWE เรนั้นมีภาษีดูดีกว่าเอ็ดดี้นะครับ เพราะว่าถ้าได้เจอกัน 2 คนนี้เรจะเป็นฝ่ายชนะแทบทั้งหมด กับอันดับที่ 4 ศึกเชื้อสายเม็กซิกัน ระหว่างเรกับเอ็ดดี้ และก็มาถึงคู่อาฆาตในยุคปัจจุบันระหว่างมหาเทพ2ตน อย่างมหาเทพจอห์นซีนากับมหาเทพแรนดี้ออตัน เมื่อมีจอห์นซีนาก็ต้องมีออตัน เมื่อมีออตันก็ต้องมีจอห์นซีนา โดยในช่วงยุคในปี 2010 ทั้งสองมหาเทพนี้ก็ได้เจอกันเป็นว่าเล่น ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แต่ก็มาพอเพลาๆลงก็ในช่วงหลังปี 2014 นะครับ ก็แทบไม่ค่อยเจอกันแล้ว แต่ครั้งล่าสุดก็มาเจอกันตอนช่วงต้นปี 2017 สองมหาเทพนี้จึงมาอยู่ในอันดับที่ 2 นะครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 และไม่ใช่คู่อื่นใด นั่นก็คือ สโตนโคเจอกับ The Rock 2S ในสมาคม WWE ที่เจอกันมาตั้งแต่ปลายปีในยุค 90 จนถึงช่วงต้นยุค 2000 นะครับ ก็มีเรื่องราวสำคัญสำคัญกันมากมาย ระหว่าง2คนนี้นะครับ ถ้า2คนนี้ได้เจอกันเมื่อไหร่ ก็จะบอกได้คำเดียวว่า มันพยาคา ยังมีคู่อาฆาตอีกหลายๆคู่ที่ผมยังไม่ได้นำเสนอ หากเสียงตอบรับของคลิปนี้ดี อนาคตอาจจะมี EP 2 เกิดขึ้นอีกก็เป็นได้ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ว